สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนหนึ่งถึงสามสิบมิถุนายนเรามาดูความรักความสัมพันธ์ราศีสิงห์นะคะ สิงห์เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยาธาตุไฟกลางธาตุมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศีเกิด เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณสิงห์ที่มีประเด็นเป็นปัญหานะคะ ที่มีเรื่องมีราวกันอยู่ในเวลานี้นะคะ ก่อนชมคลิปอาจารย์ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องด้วยนะ ฝากด้วยนะคะ อ่ะคุณสิงห์ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอดูคุณหน่อยนะ ตัวของคุณสิงห์เองนะคะ Queen of Swords สิบไม้ The Moon สี่ไม้ แล้วก็ The Empress เรื่องราวของคนรักคนรักของคุณสิงห์นะ เป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยนะคะ เก้าเหรียญ Death King of Wands Eight of Cups ห้าดาบ เรื่องราวของคนรัก และคุณนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ ระหว่างคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรบ้าง ห้าถ้วยค่ะ M the uh, Temperance The Hermit สองไม้และ The Fool อ่าเรื่องราวของคุณสิงห์ช่วงนี้คุณสิงห์อาจจะมี เรื่องราวของการทำงานหนักนะคะ อาจจะรับภาระแบกรับภาระปัญหาหนักอึ้งเลยนะคะ หนักมาก แต่คุณสิงห์ก็ พยายามนะคะ ที่จะทำทุกอย่างให้ดี แก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างให้ได้ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ เด็ดเดี่ยวพอสมควรเลย เรื่องราวของปัญหาการทำงานถึงเหนื่อยแค่ไหน คุณสิงห์ก็บอกว่าผ่านไปได้นะคะแต่เมื่อหันมาเรื่องราวของครอบครัวเรื่องราวของความรักหรือเรื่องราวของการดำเนินชีวิต ที่เกี่ยวกับเรื่องราวความรักคุณสิงห์รู้สึกเหนื่อยจังนะคะ เหนื่อยจังแล้วก็บอกตัวเองว่าต้องยืนอยู่ให้ได้ต้องสู้ให้ได้และฉันต้องเข้มแข็งนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอกับเรื่องบางเรื่องที่แลดูว่า ฉันคิดว่าสิ่งที่ฉันคิดมันถูกแล้วนะคะ ถ้าหากว่า มันไม่ดีไม่มีก็ได้หรือไม่เอาก็ได้ถ้าหากว่ามันจะต้องหนักและเหนื่อยกับเรื่องราวของความรักที่เป็นประเด็นขนาดนั้น ตัวของคุณสิงห์เองเป็นคนที่อาจจะช่วงนี้อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ หรืออาจจะเป็น พ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่กำลังนะคะพยายามที่จะประคองครอบครัวให้อยู่ได้โดยที่ประคองอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะทีนี้เรื่องราวของคนรักของคุณสิงห์ช่วงนี้อาจจะมีการอยากที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณสิงห์ก็ได้แล้วก็อยากจะเอาชนะกันอยากที่จะ คือปัญหามันผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความอยากเอาชนะกันหรือมีเรื่องราวของการไม่ยอมกันอยู่เสมอเสมอนะคะแล้วก็ทั้งเขาและเรานะคะเป็นเรื่องราวของอาจจะเคยอาจจะจบเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะคะอาจจะจบแล้วแล้วก็อาจจะกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือเตรียมตัวจะจบแล้วก็ได้นะคะ ทั้งๆที่ คุณสองคนนะจริงๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าจะฝ่าฟันไปด้วยกันเราเจอกันแล้วเราเจอคนที่ใช่แล้วนะคะเขาก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกันกับคุณแหละเจอคนที่ใช่แล้วแต่พออยู่ด้วยกันไปกลับมีแต่เรื่องราวของการเอาชนะกันไม่ยอมกันอยู่แบบนั้นอยู่เสมอๆนะคะก็เลยทำให้เรื่องราวของคุณสองคนมีประเด็นเกิดขึ้นนะคะก็เลยอาจจะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์หรือพักเบรกความสัมพันธ์ก่อนก็ได้ในช่วงนี้เพราะแลดูว่ามันมีการเอาชนะกันไม่ยอมกันไม่ยอมลงรอยกันอยู่เสมอๆนะคะประมาณนั้นอาจจะเหนื่อยเนาะทีนี้เรื่องราวของคุณทั้งคู่ที่ผ่านมานะคะอาจารย์มองเห็นเรื่องราวของอาจจะมีใครนะคะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือการ อ่าทำงานนะคะมีมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยก็ได้นะอยู่ไกลกันนะคะแล้วก็ความรักของคุณสองคนอยู่ไกลกันไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่กันและกันและมีเรื่องราวของใครคนใดคนหนึ่งที่ทำตัวแบบ The Fool นะคะหลั่นล้าใช้ชีวิตแบบหลั่นล้าใช้ชีวิตแบบว่าฉันไม่มีใคร ฉันโสดก็ได้นะจึงทำให้ชีวิตเรื่องราวความรักของคุณสองคนจึงจบลงด้วยการเลิกลาหรือถอยความสัมพันธ์นั้นออกจากกันนะคะเสียใจไหมเสียใจนะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งคู่เลยแต่ด้วยความที่ว่าอีกคนนะคะที่เลือกที่จะทำตัวเป็นอิสระเนาะจึงทำให้ชีวิตคู่ของคุณเดินทางไปต่อค่อนข้างที่จะลำบาก อ่ะทีนี้ขอดูซิว่า เรื่องราวระหว่างคุณทั้งคู่นะขอดูฝั่งของคุณสิงห์ถ้าคุณสิงห์พูดได้บอกได้คุณสิงห์บอกคนรักได้คุณสิงห์จะบอกว่าอะไรพูดว่าอะไรขอดูซิในช่วงนี้ที่มีประเด็นกันนะ เจ็ดถ้วย สามดาบ เอ่อ Knight of Swords สามถ้วย แล้วก็แปดไม้ เขาบอกว่าคุณสิงห์บอกว่าช่วงนี้เราไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแลดูเธอไม่เหมือนเดิมนะคะ Temperance มันอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะคุณมีความเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์คุณเปลี่ยนแปลงไปคุณไม่เหมือนเดิมหรือคุณมีใครคนใดคนหนึ่งคือสามดาบนะคะคุณมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ที่นอกเหนือจากเราไหม คุณไป happy party สังสรรค์เจอผู้คนมากมายคุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในเรื่องราวของความรักนะคะคุณไม่เหมือนเดิมแล้วคุณทำอะไรไม่เหมือนเดิมเลยคุณเปลี่ยนแปลงไปอาจจะเป็นที่หน้าที่การงานหรือการทำงานของคุณทำให้ความรักของเราสองคนจึงต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ถ้าไม่คิดมันก็อดที่จะคิดไม่ได้เพราะว่าคุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมจริงๆคุณมีใครในความสัมพันธ์ใหม่ที่นอกเหนือจากเราสองคนใช่ไหมนะคะถามจนจะเป็นประเด็นกันอยู่แล้ว <laughs> ถามจนจะได้เลิกได้ลากันเพราะว่าเรื่องราวของความสงสัยในเรื่องราวตรงนี้เพราะว่าคนรักของคุณสิงห์เปลี่ยนไปเนาะ ทีนี้เขาก็ไม่ยอมรับเลยเนาะใครจะยอมรับ <laughs> ยอมรับมันก็เป็นเรื่องสินะคะก็บอกว่าไม่มีใครอยู่นั่นแหละอะทีนี้ขอดูซิว่าถ้าคนรักของคุณสิงห์พูดได้บอกได้จะบอกว่าอะไร พูดได้บอกได้จะบอกว่า Page of Cup Page of Swords Justice เจ็ดดาบ The Tower เขาบอกว่าก็คุณสิงห์อ่ะคนรักของคุณสิงห์นะพูดได้บอกได้จะตอบว่า ก็เพราะว่าคุณสิงห์อ่ะก็คิดแต่ว่าเขามีใครใหม่ เขาไปรักใครใหม่เขามีตัวเลือกทางเลือกคิดแต่ว่าเขาทำอะไรแอบแอบซ่อนซ่อนหวาดระแวงเขาอยู่เสมอ ไม่ให้ความยุติธรรมกับเขาเลยชอบคิดแต่ว่าเขามีใครแล้วความรักของเราจะมีความสุขได้ยังไงถ้ายังมีความหวาดระแวงกันอยู่แบบนี้ฉะนั้นถ้าเราสองคนอยู่แล้วมันไม่มีความสุขอยู่แล้วมันมีแต่ความหวาดระแวงกันฉะนั้น เราสองคน พักเบรกความสัมพันธ์ไปก่อนไหมหรือเลิกในเรื่องราวความสัมพันธ์นั้นไปก่อนไหมเพื่อที่จะต้องไม่หวาดระแวงกันและกันทำอะไรจะได้มีอิสระกันมากกว่านี้จะได้ไม่ต้องมานั่งสงสัยลังเลใครอยากรักใครก็รักไปเพราะว่าเขาเหนื่อยนะคะเขามีความรู้สึกไม่คือหวาดระแวงเขาแล้วแบบไม่ยุติธรรมกับเขาอะประมาณนั้นนะคะคนรักของคุณสิงห์ตอบคุณสิงห์มาประมาณนี้เนาะ อ่ะทีนี้ขอดูซิเรื่องราวของคุณทั้งคู่อะจะเป็นไงต่อไป The Star เก้าดาบก็ยังเครียดยังเจ็บกันอยู่สิบดาบ แปดดาบเอาไปกันใหญ่เลยทีนี้สี่ ทูอ่ะสี่เหรียญ คือเรื่องราวของคุณทั้งคู่นะอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีความโดดเด่นอ่ะมีเป็น The Star นะคะมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงหรือว่าไปอยู่ในจุดนั้นและมีความโดดเด่นในจุดจุดนั้นจึงทำให้อีกฝ่ายมีความรู้สึกเครียดนะคะจิตตกนอนไม่หลับกังวลเพราะความรักอาจจะอยู่ไกลกันหรือบางคนอาจอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วแลดูว่ามันมีความลังเลสงสัย กับพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วแลดูว่าเราห่างกันออกห่างกันออกทั้งๆที่อยู่บ้านเดียวกันก็มีนะจึงทำให้เกิดความลังเลสงสัยเจ็บปวดนะคะคิดเองเออเองแล้วก็เจ็บปวดเองนะคะเห็นเขาไปปาร์ตี้กับ happy กับเพื่อนก็เลยทำให้เขารู้สึกว่ามีความรู้สึกลังเลสงสัยว่าตกลงเธอมีใครไหมเธอรักแค่ฉันไหมหรือเธอเปลี่ยนไปแล้วพฤติกรรมของคนรักก็เปลี่ยนด้วยฉะนั้นระหว่างคุณสิงห์กับคนรักช่วงนี้มีปัญหาความลังเลสงสัยไม่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจหึงหวงหรือก็เกิดอาการคิดน้อยใจกับเรื่องราวแล้วก็มีปัญหามีประเด็นกันจริงๆนะคะฉะนั้น ถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์นี้ลักษณะนี้นะคะสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะพูดคุยกันนะคะเกิดความลังเลสงสัยกันถ้าหากว่าเรายังจับไม่ได้คาหนังคาเขาอย่าไปลังเลกันให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าอีกฝ่ายอาจจะตั้งใจทำงานหรือเขาอาจจะทำงานมากซะจนลืมเวลาที่จะดูแลเรานะคะแต่ถ้าหากเราพูดให้พูดลักษณะเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเนี่ยไม่มีเวลาให้กันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพูดแบบว่า อ่าในมุมของ การไม่หวาดระแวงแต่ถ้าหวาดระแวงกันปุ๊บปัญหามันเกิดแน่ๆนะคะอันนี้คือเรื่องราวของ คุณสิงห์แล้วก็คนรักนะคะถ้าใครเจอสถานการณ์นี้เอาไปปรับใช้ได้นะแก้ไขพูดคุยกันนะคะอย่าหวาดระแวงกันเพราะถ้าวิ่งหวาดระแวงมันยิ่งไปกันใหญ่มันยิ่งจะมีแต่พังกับพังนะคะถ้าหากจับได้แล้วรู้แล้วก็เอามาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลกันนะคะอันนี้คือมันขึ้นตำแหน่งของความรักสามเศร้าที่เกิดขึ้นนะคะเขาอาจจะไม่ได้เป็นจริงๆก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนฝูงนะคะที่ชวนออกนอกลู่นอกทางก็ได้นะประมาณนั้นนะคะอันนี้คือเรื่องราวของคุณสิงห์แต่ถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาเป็นแบบเดิมรักเราอยู่ในมุมของเราคำว่าครอบครัวนะคะถ้าใครต้องการให้เป็นแบบนั้นทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยนะคะในเรื่องราวของแต่ละคู่แต่ละคนนะคะโปรโมชั่นกลางวันในการดูดวงนะช่วงนี้ยังโปรโมชั่นให้อยู่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ มีเวลาดูดวงสี่สิบห้านาทีนะคะโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลเหมือนเดิมนะคะถ้าเปิดวิดีโอคอลแล้วอาจารย์ไม่มีสมาธิในการอ่านไพ่นะคะต้องไม่ขอเปิดวิดีโอนะแล้วก็ใครต้องการดูดวงนะคะทักหาอาจารย์ได้นะแอดไลน์แอดไลน์เบอร์โทรนะคะแอดไลน์เบอร์โทรมาที่ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้าค่ะศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้านะคะถ้าใครทุกข์ใจในเรื่องราวความรักไปไม่เป็นบอกไม่ถูกไม่รู้จะแก้ไขยังไงอยากได้คนรักกลับมาทักหาอาจารย์ได้นะอาจารย์มีวิธีช่วยบอกกล่าวเรื่องราวเหล่านั้นได้นะ แล้วก็อาจารย์ดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระถ้าใครแอดไลน์หาอาจารย์ไม่ติดก็โทรหาอาจารย์ได้นะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วนะขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ